คือเป็นน้ำมันกัญชาเขาบอกให้หยดใต้ลิ้นนะจะนอนหลับได้ลึกก็ยังไม่หลับมันอาการมันขนาดนั้นเลย สวัสดีค่ะเจ๋นะคะอายุ สี่สิบแปด ปีแล้วเพื่อนเนี่ยอยู่เยอรมันเขาโทรมาถามว่าเรามีแบบไฟฟ้าสถิตอะอาการวัยทองหรือเปล่าร้อนวูบวาบไหมเหงื่อออกไหมเราบอกว่าเราไม่เป็นนะหรือที่เราไม่เป็นอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้อาหารเสริมหรือเปล่าหรือว่าเราดูแลตัวเองคือเราเป็นคนทานอาหารเสริมมาตลอดแต่มีอันนึงเนี่ยที่เราแบบเป็นนะก็คือนอนไม่หลับตื่นมาเนี่ยเราจะไม่เฟสแล้วเราก็หงุดหงิดในการทำงานผิวพรรณเหี่ยวตาเป็นหมีแพนด้าแล้วก็หน้าแบบไม่สดใสแล้วก็แบบหน้าตอบๆอะค่ะไปหาหมอว่าเฮ้ยคุณหมอหนูนอนไม่หลับทำยังไงดีจ่ายยามาให้ทานนะก็คือแวเลียมเลยนะสองมิลลิกรัมเนี่ยหลับไหมก็ยังไม่หลับมันอาการมันขนาดนั้นเลยหยุดดีกว่าก็คือทานไปแล้วประมาณ สองสาม วันรู้สึกใช้ยาไม่ดีนะเราก็เลยหันไปใช้อาหารเสริมเหมือนเดิมก็เลยไปตามร้านบูธตามวัตสันแล้วก็ตามร้านขายยาที่เรารู้จักเภสัชอะไรเงี้ยอ๋อมีอีกตัวนึงตอนนี้ที่แบบฉมังเลยนะ คือเป็นน้ำมันกัญชาเขาบอกให้หยดใต้ลิ้นนะจะนอนหลับได้ลึกแต่ถามว่าหลับไหมไม่ได้หลับบางทีตีสองตื่นมายังไม่หลับเป็นชั่วโมงก็เลยว่าเออใช้ไม่ได้เรื่องแล้วก็ก็ไม่ใช้แล้วจนมาเจอเจ๊คนหนึ่งอะค่ะเขาก็ แนะนำว่าเจ๊ลองทานตัวนี้ดูไหมพิจารณาแล้วว่ามันดีก็เลยลองทานดูตื่นมาวันแรกก็ยังไม่เท่าไหร่แต่หลังจากใช้ไปประมาณสามวันเนี่ยหลับได้ลึกจริงๆปกตินอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่หลับแต่ตัวนี้ทานไปแล้วนะเข้าห้องน้ำเสร็จกลับไปหลับเลยแล้วหลับถึงประมาณเจ็ดโมงเช้าก็คือตื่นมาถึงเนี่ยก็จะไม่มีอาการหงุดหงิดหรือว่าแบบไม่สดชื่นเนี่ยค่ะทานไปแล้วประมาณ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะ มีคนทักเลยว่าเฮ้ยทำไมหน้าเธออิ่มแบบนี้แล้วก็แบบผิวดีขึ้นก็เลยไม่แน่ใจว่าจุดหลักเนี่ยอ่ายังไงแต่ถามว่าหลักๆคือทำให้เราหลับได้ถามว่าเออเจ๊มันยี่ห้ออะไรบอกว่า Estella Pro ดีมากเลยค่ะตอนนี้คือหลับได้ลึกตื่นมาสดใสทำงานได้ตามปกติ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ดีแน่นอน นะคะ